สวัสดีครับวันนี้มา รีวิวกรงนกนะครับ ที่เดือนของสิงหาคม เสร็จหมดทุกใบแล้วนะครับเสร็จหมด คือพ่นสีนะครับ ก็รอจัดส่ง สวัสดีครับวันนี้มา รีวิวกรงนกนะครับ ที่เดือนของสิงหาคม เสร็จหมดทุกใบแล้วนะครับเสร็จหมดแล้วคือพ่นสีนะครับ ก็รอจัดส่งนะครับ จะให้ดูนะครับว่าจะไปแขวนไว้มันฝนตกนะครับ ก็รอดูก่อนว่าบ่ายๆจะตกไหมถ้าไม่ตกก็จะไปแขวนไว้ จะ ลงคลิปให้ดูนะครับ แสงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รถนี้จะมีแต่ทรงกองนะครับทรงกองทั้งหมดเลยนะครับ นี่พ่นสีเรียบร้อยนะครับจะแตกต่างกับตอนนี้ไม่พ่นนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะ เอาไปแขวนไว้นะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับเดี๋ยวจะไปแขวนไว้ให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับมาชมกันเลยนะครับรับชมกันเลย จะมีแค่สี่แบบนะครับเดี๋ยวเก็บไม่ทันเดี๋ยวฝนจะตกนะครับ อันนี้ตอนที่มาแขวนไว้ตอนนั้นยังไม่พ่นสีใช่ไหม ตอนนี้ผมพ่นเรียบร้อยนะ จะอธิบายไปทีละใบนะจะให้ดูก่อนนะครับ อันนี้พ่นเรียบร้อยเนาะ มันจะแตกต่างกับรอบแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูไปก่อน ทีละใบนะครับ นะครับลงให้หนาเลยนะครับสี เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าอันไหนเป็นอันไหน นะครับ เออต้องรีบลง ต้องรีบลงคลิป <laughs> ฝนจะมา <laughs> มันจะมีแดดถ้ามีแดดจะสวยกว่านี้นะมันจะจ้ากว่านี้ แต่นี้แดดไม่มีพายุเข้านะครับ โอเคสวยงามนะครับ จะให้ดูไปก่อนเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับ โอเคเริ่มใบแรกเลยนะครับอันนี้เครือไม้นะครับ เป็นเครือไม้นะครับก้นสองชั้นนะครับที่ใส่ให้นะครับ ตู้ก็ เปิดไม่ยากนะครับเปิดง่ายๆนะครับ ข้างในก็จะใส่โลโก้ไว้นะครับข้างใน เป็นคอนนะครับอันนี้แป้นเหยียบนะครับแล้วก็เป็นคอนสะพานโค้งนะครับ นะครับลูกแป้นอันนี้หัวสแตนเลสนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นเครือไม้ที่ ใส่ผิวไม้นะครับ เป็นผิวไม้สีสุกนะครับไม้ไม้ไผ่เหลือง เป็นไผ่เหลืองนะครับ ให้ดูนะครับการ ลงยูริเทนคือลงหนาเลยนะครับ อันนี้เป็นเครือไม้นะครับถ้า เป็นกรงเปล่า กรงเปล่าที่ไม่มีลายนะครับตัวนี้ ไม่มีลายจะอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับกรงเปล่านะครับรวมส่งนะครับ ถ้ารวมอุปกรณ์ก็จะประมาณ พันหก พันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนั้นอันนี้กรง ไม่มีลายนะครับตัวนี้ ไม่มีลายตัวนี้อีกรูปแบบหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับที่ใช้ไม้ทำหมดนะครับไม่มีหวายนะครับ หวายจะมีเฉพาะตัวหนอนตรงนี้นะครับที่ใส่ให้ไป นะครับ ใบที่สองนะครับ อันนี้เป็นกรงนก ขนาดย่อมนะครับขนาด กลางๆไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสี่สิบสองเซนครับ สี่สิบสาม เซนตรงนี้นะครับ ก้น อันนี้หวายทั้งใบนะครับหวายทั้งใบ หวายหมดเลยนะครับลายใส่ลายใส่ตัวหนอนใส่ หวายหมด ทั้งใบนะครับตัวนี้นะครับ เป็นทรง เจ ดี นะครับ ทรง เจ ดี สองพัน บาทนะครับตัวนี้กรงเปล่านะครับ ตัวนี้ สองพัน นะครับ กรงเปล่าครับ ขังได้นกเขาชวาก็ได้นะครับ นกเขาก็ได้ นกเขาจุกก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นซี่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ซี่หกมิลนะครับ ตัว ทรงกองตรงนั้นคือสี่มิลนะครับ ตัวนี้หกมิลนะครับ ความแข็งแรง แข็งแรงกว่าแน่นอนนะครับ ซี่มันใหญ่ไม้สองปีนะครับไม้ไผ่ ก็ดูข้างในด้วยนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นเครือไม้แต่ใช้หวายทำลายนะครับตัวนี้ จะใช้หวายทำลายนะครับ ตัวนี้ใช้หวายทำลายนะครับ ลายตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยนะครับ ดูครับความเงาข้างบนนะครับนี่พ่นอย่างหนานะครับ ดูคอนข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจับก่อนกล้องมาจับก่อน โอเค ถ้าใช้หวายทำลายนะครับถ้าเป็นโครงเครือไม้ กรงเปล่านะครับกรงเปล่านี้จะ อยู่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับใช้หวายทำลายนะครับ ใช้หวายทำลายนะครับ ถ้า ถ้าไม่ใช้หวายตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้า <coughs> ไม่ใช้หวายมันก็จะอยู่ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่ถ้าใช้หวายเพิ่มตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ โอเคนะครับตัวนี้ เครือไม้นะครับเครือไม้กับ ใช้หวายทำลายนะครับ ก็จะมีอีก อันนึงนะครับมีอีกอย่างหนึ่งก็ สุดท้ายแล้วก็คือหวายทั้งใบครับ นี้นะครับ อันนี้คือหวายทั้งใบนะครับ ไปหมดเลยนะครับ นี่หวายทั้งใบนะครับ ของทรงกองนะครับ สูงมองไม่เห็นนะครับ <laughs> สวยครับ สะพานโค้งเหมือนเดิมก็ใส่พอเหยียบได้เนาะ ก่อน เครื่องไม้เครื่องมือไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็จะหกสิบหกซี่เหมือนกันนะครับ สิบหกซี่นะครับ จะมีหกสิบหกซี่ นะครับ ความกว้างก็ตามที่คุยกันนะครับ ความกว้างจะอยู่สี่สิบสองเซนนะครับกว้าง ที่สุดนะ แคบสุดก็อยู่ สี่สิบเอ็ดนะครับ ถึงสามสิบเก้าประมาณนี้แหละ นะครับความสูงก็สามสิบเก้าถึงสี่สิบนะครับ จะอยู่ราวๆนี้ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูสีใบนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกนะครับ ถ้าใครสนใจก็วันที่ยี่สิบห้านะครับติดตามดู วันที่ยี่สิบห้า ผมก็จะเปิดรับคิวนะครับ เพราะว่าเดือนพฤศจิกาผมจะรับเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ พอเดือนธันวา หลังปีใหม่ ผมจะได้ไปทำสุ่มนะครับ เพราะว่าคิวมันมาแล้วนะครับต้องทำตามคิวนะครับก็จะเว้นสักเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะทำสุ่มไก่ไปด้วยกรงนกก็ ทำไปด้วยกันนะครับแต่ต้องผ่อนหน่อยเพราะว่าร่างกายไม่ไหวนะครับ <coughs> ต้องมาติดตามทำสุ่มไก่นะครับ เพราะว่าเขาจองคิวมาแล้วห้าใบนะครับ ก็ปีหนึ่งผมจะทำไม่เกินสิบใบนะครับสุ่ม ผมจะทำปีละสิบใบแค่นั้นนะครับ โอเคดูชัดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวฝนมานะครับ วันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับใครสนใจวันที่ยี่สิบห้านะครับช่างต้อมก็จะเปิดรับคิวนะครับของเดือนกันยาต่อไปนะครับ ก็รีบๆนะครับถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ มาหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ผมแก้เรียบร้อยนะครับ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ผมแก้ให้แล้วนะครับเพราะว่ามันเขียนผิดไปตัวหนึ่งครับ ก็ จะประชาสัมพันธ์บอกเลยต้องโทรเข้ามาคุยกับช่างโดยตรงนะครับ ห้ามคุยทางอื่นนะครับเพราะช่างจะคุยแค่ไลน์ กับโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ก็โอเควันนี้นะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับ ไว้เจอกัน กับรูปแบบ สี่สิบสาม นิ้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ หรือว่า วันนี้ไม่ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะลงคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ